ไหนอะไหนเพื่อนอยู่ไหนอะ ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น กินข้าวยังวันเนี้ย ฮะ กินข้าวยัง กินข้าวยัง ฮะ กินแล้วใช่ไหม ไหนอะ ไหนอะ ดูเพื่อนมานะ เอานั่งดูเพื่อนนะลูก เอา ดูเพื่อน ผ่อนเพลงให้หน่อย ตุ๋นนั่งดูเพื่อน นั่งดูไปนะไม่เอา ไม่เอาลูกไม่เอาหรอก จะไปห้องได้ไงล่ะ เออ ห้องไม่ได้อยู่ตรงนั้นแหละอย่าไปห้องนะ อย่าไปห้องนะ ห้องไม่ได้นะ ดูเฉยๆสิแม่บอกให้หนูดูเฉย